Hello everyone, welcome back to the channel U K Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ยอดนิยมอย่าง Airbus อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บี สี่ และ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที สอง ในสไตล์ Thailand Review ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากในงานท่องเที่ยว การบินส่วนบุคคลและงานบริการระดับพรีเมียมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและภาพลักษณ์ที่หรูหราทำให้ภายนอกของ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ดูโดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็นลำตัวถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งมนลู่ลม กระจกหน้าขนาดใหญ่แบบพาโนรามาช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับนักบินและสร้างความรู้สึกโปร่งโล่งจากภายนอก โรเตอร์แบบเฟเนสตรอนที่หุ้มอยู่ในหางไม่เพียงช่วยลดเสียงรบกวน แต่ยังเพิ่มความปลอดภัยเมื่อใช้งานใกล้พื้นที่ชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยสีตัวถังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์ทางอากาศหรือผู้ใช้ส่วนตัว ทำให้ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทั้งดูหรูและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายใน อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บี สี่ และ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที สอง สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและความสะดวกสบายห้องโดยสารถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายด้วยที่นั่งแบบแยกอิสระ วัสดุภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม มีการเก็บรายละเอียดอย่างประณีต เบาะนั่งสามารถปรับรูปแบบได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบินท่องเที่ยวแบบ วี ไอ พี หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ กระจกด้านข้างขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้โดยสารชมวิวได้อย่างเต็มอิ่ม เหมาะอย่างยิ่งกับการบินชมธรรมชาติทะเลและภูเขาในประเทศไทยห้องนักบินได้รับการจัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระบบ ใช้งานง่ายลดความเหนื่อยล้าของนักบินในระยะยาว และในรุ่นที่สองยังมีการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Airbus อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟอร์ที่ให้กำลังแรงและมีความเสถียรสูง รุ่น บี สี่ ใช้เครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการประหยัดเชื้อเพลิงส่วนรุ่นที่สองได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมให้ตอบสนองได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการบินในสภาพอากาศร้อนและพื้นที่สูงซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทย การควบคุมทำได้ง่ายลื่นไหลและมั่นคงสามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้อย่างมั่นใจ เสียงรบกวนต่ำมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ในระดับเดียวกัน ทำให้เหมาะกับการบินในเขตท่องเที่ยวและเมืองใหญ่ สมรรถนะโดยรวมจึงตอบโจทย์ทั้งความแรงความประหยัดและความนุ่มนวลในการบิน เรื่องความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญของ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ทั้งสองรุ่นโดย Airbus ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุมตั้งแต่โครงสร้างลำตัวที่แข็งแรง ระบบโรเตอร์แบบปิดที่ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุภาคพื้นดิน ไปจนถึงระบบเตือนและช่วยเหลือนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ห้องนักบินมีระบบแสดงผลที่ชัดเจน ช่วยให้นักบินรับรู้ข้อมูลสำคัญได้รวดเร็ว ในรุ่น ที สอง ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมเครื่องยนต์ให้มีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยที่ต้องการมาตรฐานสูงและความน่าเชื่อถือในทุกเที่ยวบิน จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Airbus อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ คือการผสมผสานระหว่างความเงียบ ความสบายและความยืดหยุ่นในการใช้งานเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้โดยสารมากที่สุดในกลุ่มเดียวกัน เสียงภายในห้องโดยสารเงียบลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ประสบการณ์การบินผ่อนคลาย เหมาะกับการท่องเที่ยวระดับหรู งานรับส่ง วี ไอ พี หรือแม้แต่ภารกิจพิเศษต่างๆ ความสามารถในการปรับแต่งทั้งภายนอกและภายในช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างเต็มที่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดประเทศไทย ในด้านราคา Airbus อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บี สี่ และ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที สอง ถือว่าอยู่ในระดับพรีเมียม โดยราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพเครื่อง ปีที่ผลิตและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง โดยทั่วไปแล้วราคามือหนึ่งจะอยู่ในช่วงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในประเทศไทยอาจมีการนำเข้าและปรับแต่งเพิ่มเติม ทำให้ราคาสูงหรือต่ำแตกต่างกันไปตามผู้จำหน่าย แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงความคุ้มค่าในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ระดับหรูก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับผู้ประกอบการและผู้ใช้งานระดับสูง สรุปแล้ว Airbus อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บี สี่ และ อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที สอง เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในประเทศไทยได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกที่สวยงาม ภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย สมรรถนะที่เชื่อถือได้ระบบความปลอดภัยที่ครบครันและจุดขายเรื่องความเงียบและความหรูหรา หากคุณกำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์สำหรับการท่องเที่ยวเชิงพรีเมียม หรือการใช้งานส่วนตัวที่ต้องการมาตรฐานสูง อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และนี่คือเหตุผลที่มันยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในวงการการบินของไทยจนถึงปัจจุบัน